อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ที่เห็นนะครับเข้าไปใน Samrong อีก3 กิโลนะครับ อำเภอสำโรงนะครับจะเข้าไปอีก3 กิโลเมตรนะครับนี่ครับที่ว่าการอำเภอสำโรงนะครับจะเข้าไปอีก3 กิโลเมตรนะครับ แต่ผมจะขับผ่านเส้นหลักให้ทุกท่านดูแค่นั้นนะครับไม่เข้าไปในตัวอำเภอสำโรงนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอสำโรงจังหวัด อุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ